ครับผมมาต่อช่วงบ่ายครับ ตอนนี้ บ่ายสามนะครับ เมื่อเช้าได้ไป ปลานิลสี่ช่อนหนึ่ง ฝนมันตกครับก็เลยหนีกลับ ช่วงบ่ายกลับมา นี่รอยอยู่นี่สองตัวครับเดี๋ยวลองสับดู รอยลึกๆเลย งับงับอยู่ น่าจะตัวใหญ่อยู่ โดนครับโดน โดนแล้วครับ นัดแรก มาถึงได้สับเลยครับ รออยู่สองตัว น่าจะไซส์ดีครึ่งกิโลนี่แหละ เมื่อเช้าได้ไซส์โลไปสองตัว ครึ่งกิโลตัวหนึ่งแล้วปลาเกลือตัวหนึ่ง แล้วไอ้ ช่อนตัวหนึ่ง นี่บ่ายสามกลับมาดูอีกที ถึงก็ลอยอยู่สองตัวเลย เกือบรอด ดีนะตรงนี้ที่มันแข็ง นี่ครับ ใช้ครึ่งโลครับ เกือบขาดเลยครับ โอเคผมเนี่ยขอเก็บปลาครับ มาถึงก็ซัดเลย แต้มสวยๆครับผมผมเก็บปลาครับ ช่วงบ่ายช่วงบ่าย ครับ กลับมารอบบ่าย ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้นมาครับ สังหารไปตวงนะครับ เนี่ยครับ มาถึงยังไม่ทันผูกเปเลยลอยอยู่สองตัวสับไปตัวไซส์ครึ่งกิโลครับ รอบบ่าย ผมมาลุ้นกันครับตอนนี้บ่ายสามถึงห้าโมงครับผม มาแล้วครับ ไซส์ครึ่งโลตัวมาแล้ว โดนนะครับโดนแล้วครับ โดนสิ โดนสิ กลางลำเลย ติดครับ ไปซ้ำเอา จะได้ปลา ใหญ่ด้วยนี่ ติดอยู่นี่ เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน รอแป๊บ รอแป๊บนึง ติดติด ยิงเอาปลาขึ้นมาครับ ซ้ำซ้ำ นะจะมาตัวหนึ่ง โอ้ มีแต่ป่าครับเนี่ย ยิงมันก็ติดอย่างนี้แหละ ติดอีก ติดอะไรอีก มาแล้วครับ อย่าบอกว่าเข้าแผลเดียวกันเลย จะแม่นเกิน แผลซ้ำก็ยังเข้าแผลรูเก่า แม่นเกิน โอ้ สวยเลยครับ วันนี้ เกือบโลครับ เจ็ดแปดขีดได้เลยครับเนี่ยตัวนี้ เปิดแต้มที่สองครับรอบบ่าย เดี๋ยวผม แผลแรกนี่แผลซ้ำโอ้โห ห่างกันเซนเดียว แจ๋วครับ โดนแล้วครับ ไซส์ไม่ใหญ่ เป็นปลาเกลือมืดแล้ว แยกตัวปลากับน้ำไม่ออกแล้ว สีดำไปหมดเลย นะครับ ปลาเกลือ เดี๋ยวผมตัวที่สามแต้มที่สามเก็บปลา บ้านดีกว่า หมายนี้ถือว่าเด็ดเลยครับเดี๋ยวมีเวลา เดี๋ยวมาซ้ำอีก รออยู่นู่นอีก ต้องมีคนลงแน่นะ ผมขายมั้ง ไปครับผมกลับบ้านครับ มืดแล้ว ห้าโมง ฝนทำท่าจะตก มืดมาเลยมืดตึ๊บเลย เดี๋ยวออกป่าไม่ทัน ครับเดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูข้างล่างครับ รอบบ่าย รอบเช้าได้ห้าแต้มเดี๋ยวมาดูรอบบ่าย นะครับ สรุปผลงานให้ดูครับ รอบบ่าย โอ้ โห แน่นอนแน่นอน นี่ครับ นี่ก็น่าจะเจ็ดแปดขีดครับอันนี้ไม่ถึงโลก็นั่นน่ะพอๆกันนั่นน่ะ ขาดนิดๆแต่แหละ แปดเก้าขีด ไซส์ปลาไซส์ดีครับรอบบ่ายให้สามแต้ม เสียผม มาข้างทางครับ รอบบ่ายรอบบ่ายครับ ซ้ำหมาย สามแต้มสวยๆครับผม นี่รอบเช้า รอบบ่าย สามแต้ม
ไป ไม่กินแล้วต้มมากินสองห่อแล้วกิน
ครับ
นะ นี่ขนาดไม่มีเสียงไอ้นั่นนะเนี่ย